โยสวัสดีครับวันนี้พบกับผม ซันนะครับผมวันนี้ผมจะมาอะไรดี ผมบอกตรงๆแล้วกันว่า ผมจะอยากจะสร้างกลุ่ม เพราะว่าเหงา แบบคนอื่นเขาเหงาไม่มีกลุ่มอะไรงั้นใช่ไหมครับผมก็อยากให้คนไม่มีกลุ่มแบบอยากมาแคสเกมอะไรกับผมผมแบบว่างๆอะไรงั้นนะผมก็ อะไรผมจะสร้างกลุ่ม มีจำกัดนะครับผม เดี๋ยวถ้า ผมจะเลิกตอนไหนผมจะมาอัดคลิปอีกครั้งนะครับผม ก็ต้องการทั้งหญิงทั้งชายทั้งเกย์ว้ายไม่ใช่เกย์ นั่นแหละ ก็ นะครับผมใครอยากแคสเกมผมสนใจนะครับผม นะผมไม่ว่าอะไรนะครับผมใครมาก็ได้ผม ขอเป็นคนนะแคสเกม ครับผม ถ้าคนไหนที่เล่นเกมแต่ไม่แคสเกมก็ อยากออกกล้องก็มาได้นะครับผมมีจำกัดนะครับต้องรีบเข้านะครับผม ก็ปัญหาคือ ผมใช้เฟซนะครับผมไม่ได้ใช้ไลน์ you know ก็ผมจะสร้างกลุ่มเฟซแล้วกันนะ กลุ่มผมจะตั้งชื่อผมไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรดี ก็ ผมต้องมีหัวหน้ากลุ่มสัก2คนรองหัวหน้ากลุ่มสัก4คน แล้วก็อะไรดี ไม่รู้อ่ะค่อยคิดไว้ทีหลังนะครับผม ต้องการทั้งหญิงทั้งชายนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ใครอยากเข้าผมก็ ทิ้งชื่อเฟซไว้นะครับผมเผื่อแอดไปนะใครสนใจนะครับผม ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ